เคยคุยพร้อมกันมากสุดกี่คน
ประมาณ10 คน ประมาณนั้น
อย่างพี่นี่บุคลิกดูแบดไหม
พี่เหรอ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
น่าพี่เป็นคนดีมากเลยค่ะ ไม่เหมือนพี่ชายเลยไม่เหมือนพี่ชาย
ไม่รู้จริง
เราได้ไปแล้วกี่คน
ได้เขาเหรอ ได้เขาหรือเขาได้เรา ได้เขาก็ได้ทุกคนนะ ก็ได้ทุกคนนะ
นี่คือครั้งแรกอะที่แบบฟังแล้วแบบว้าว แล้วเคยตดออกมาตอนมีเซ็กไหม
แรงมากถ้าถามแรง ไม่ตอบได้ไหมอะ
แต่ว่าเคยนะถ้าไม่ตอบอะสวัสดีค่ะ กลับมากับ Betty's Story ในช่วงถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บตอบ
ปั๊บ
กับน้องมาเฟียค่ะ
สวัสดีค่ะมาเฟียนะคะ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะอายุเท่าไหร่ทำอาชีพอะไร
ตอนนี้อายุ 29 ค่ะ อดีตเป็นนางแบบเพย์บอยแล้วก็นางแบบแม็กซิมค่ะ แล้วก็ปัจจุบันทำงานเป็นดีเจด้วยค่ะ
สเปคเราชอบทอมเหรอ
ใช่ค่ะ แต่จริงๆก็เปิดใจให้กับทุกเพศนะ แต่ว่ามันมาจบที่ทอมตลอดเลย
เราจะชอบตลอดเลย
ใช่ใช่
เราไปเจอน้องมาเฟียมาจากงาน King Idol ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องมาเฟียเป็นดีเจวันนั้น และที่เราประทับใจเพราะว่าน้องอ้วกแตกข้างเวทีอ้วกแตกข้างเวทีอ้วกแตกข้างเวทีค่ะ
<laughs> โดนหนักไปหน่อย
โดนหนักไปหน่อย ความรู้สึกตื่นเต้นไหมกับคำถาม
ก็ ตื่นเต้น เพราะว่ารายการนี้แบบ โอ๊ยมีคนมาแบบมีแต่ไอดอลเราทั้งนั้น เช่นพี่เบล
ถามจริง
อะไรอย่างเงี้ย ถึงขั้นไปฉีดปากตามเลยนะ
ถามจริง
<laughs> จริง จนแบบมันใหญ่เกินก็เลยเอาลงหน่อยนึง
นี่ยังไม่เท่าเบลเลยนะ
<laughs>
นี่เราต้องน่าจะ อย่างละซีซีนะถ้าจะเอาเท่าเบลอะจงบอกข้อดีกับข้อเสียของตัวเองมาอย่างละ3
จริง
ข้อ
เป็นคนรักใคร รักจริง อารมณ์แบบคลั่งรัก
ไอ้เต้าข้างรัก
ใช่ แล้วก็เป็นคนขี้บ่น เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ข้อดี
เอ้ยพี่บอกไม่ใช่ข้อดีดิ
ไม่ใช่ข้อดี
เอาแต่ใจไว้
ไม่ใช่ข้อดีเอาใจใส่
เอาใจใส่อย่างเงี้ย
เป็นคน take care ดูแล
ดูแล ปฏิบัติไหมพัดวี
ก็ได้หมด <laughs> ต้องการอะไร
หรอ เปย์เหรอเปย์ป่ะ
แล้วก็ใส่เปย์ด้วย
เป็นสายเปย์ด้วยแต่ข้อเสีย3 ข้อล่ะ
ข้อเสียเป็นคนเอาแต่ใจ ขี้บ่น จุกจิก อะไรอย่างนี้
จุกจิก แล้วตอนนี้มีแฟนอยู่ป่ะ
ตอนนี้เพิ่งมีค่ะ
เพิ่งมี ถ้าไปดูดวงแล้วหมอดูบอกว่าแฟนที่คบอยู่ไม่ใช่เนื้อคู่จะทำยังไง
จริงๆก็ดูเชื่อหมอดูตลอดนะ <laughs> ผ่านมาก็ไม่ตรงนะ
<laughs>
แต่ว่าเราก็ลองดูเป็นคนที่แบบถ้าชอบใครเราก็ต้องใช้ความรู้สึก ถ้ามันไม่ใช่ก็แบบ ค่อยว่ากันอีกทีนึง
แต่ถ้าเกิดเขาพูดเรื่องอื่นเรื่องดีๆเราก็จะฟัง
อ่าฮะใช่
แต่ถ้าเรื่องดีเราก็ไม่ค่อยเชื่อใช่ปะ <laughs> รู้สึกยังไงที่ประยุทธ์ออกไปแล้ว ประวิตรรักษาการแทน
โอ๊ย มันต่างกันไหมอะ
<laughs> มันต่างกันไหมอะเนาะ
ขอให้มันดีขึ้นกว่าเดิมดีกว่า
เอ
เพราะดีเจจะอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
อ ถูกต้องนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะดีเจทุกอาชีพจะอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
ใช่
ถ้าพรุ่งนี้ตื่นมาได้เป็นนายกอยากจะทำอะไรเป็นอย่างแรก
ทำให้ประเทศชาติดีขึ้นกว่านี้
<laughs>
<laughs> สงสารทุกคนน่ะ แย่เนาะ3 ปีอ่ะ
อืม
มันแบบทุกคนอาจจะติดลบกันไปเลยหรือแบบพังไปเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยสงสารทุกคนแล้วก็สงสารตัวเอง
อืม
สงสารตัวเอง
สงสารตัวเองด้วยพี่ก็สงสารตัวเองเช่นกันถ้าเจอคนที่ชอบในผับจะเป็นฝ่ายเข้าหาหรือรอให้เขาเข้ามาเอง
<laughs> เป็นคนเข้าหาชอบเข้าหาคนอื่น
เข้าเลยเหรอแล้วเวลาสมมติเข้าไปแล้วเราทำยังไงอะ
อ่า ก็มีวิธีส่งสายตาไปก่อนอะไรอย่างงี้
ยังไงยังไงไหนไหนลองส่งสายตาหากล้องสิ ก็คือมองให้เขารู้เลยเหรอ
ถ้ารู้อ่ะถ้าสมมติใช่มองให้เขารู้แล้วถ้าเขามองกลับมาเราส่งสายตากัน3 ครั้งปุ๊บเรารู้แล้วเขาก็มีใจอะไรอย่างงี้
จริงเหรอ รู้เลยเหรอ
รู้
แล้วสเปคนี่เป็นยังไงสเปคเรา
ส่วนมากจะเน้นนิสัยมากกว่าที่เข้ากันได้แล้วแบบชอบคนกวนตีนนิสัยแบดแบดแล้วก็แบบ
ชอบคนที่ใส่แบดแบดชอบคนเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ไม่ต้องขนาดนั้นนะไม่ต้องแบบแบดแค่แบบบุคลิก
อ่า
ประมาณนั้น
อย่างพี่นี่บุคลิกดูแบดไหม
พี่เหรอ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ
อันน่าพี่เป็นคนดีมากเลยค่ะไม่เหมือนพี่ชายเลยไม่เหมือนพี่ชาย
ไม่เหรอจริง
<laughs> ถ้าเกิดว่ามีแฟนแล้วแฟนเจ้าชู้แล้วเราทำไงอะ
ทิ้งเลยค่ะไม่เอาแล้ว
ทิ้งไม่เอาแต่เราไม่เอา
ใช่แล้วถ้าเจอคนที่เจ้าชู้อ่ะถ้าจับได้อ่ะก็ไม่เอา
งั้นเรามีแฟนมาแล้วกี่คน
จับได้ว่าเขาประมาณ8-9 คน
เราได้ไปแล้วกี่คน
ได้เขาเหรอได้เขาหรือเขาได้เราได้เขา ก็ได้ทุกคนนะก็ได้ทุกคนนะ
นี่คือครั้งแรกอะที่แบบฟังแล้วแบบว้าว
แฟนคนแรกทำให้เราเป็นคนแบบนั้นเราก็ง้อเขาจนสุดเลยอะ
เออ
พอง้อเขาสุดปุ๊บ เราก็ไปเอาเขาคืนแล้วเราก็ทิ้งเขาเลย เขาก็ร้องห่มร้องไห้
เสียตัวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เขาเสียตัวเขาก็ร้องห่มร้องไห้แล้วก็โอเค
ลายมากแก
อย่าทำฉันอย่าทำร้ายฉัน
เคยคุยพร้อมกันมากสุดกี่คน
มากสุดเหรอ
อืม
ประมาณ10 คน
พร้อมกันมากสุด10 คน
ใช่แต่ว่าตอนนั้นคือเราก็โสดไงแล้วก็คุยแล้วก็ไม่ผิดเราโสดคุยเพื่อที่จะเรียนรู้
แล้วเราสามารถคบกับผู้หญิงได้ไหมหรือว่าได้แค่เฉพาะทอมกับผู้ชาย
ก็มีคุยกับผู้หญิงด้วยเลก็มี
แต่ เราเคยมีอะไรกับผู้หญิงไหม
เคยค่ะครั้งแรกก็คิดว่าแบบไม่ได้ฉันคบผู้หญิงไม่ได้เดี๋ยวมาแย่งเครื่องสำอางฉันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาแย่งเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
อ่าแล้วคือไงแล้วเป็นไง อ่า
แต่พอแบบเราเจอคนที่สวยจริงๆอะ
อืม
ที่มันตรงกับความรู้สึกเราเอ้ยคนนี้น่ารักดีนะอ่ะลองคุยดู
เออแล้วคุยกันแล้วมันใช่อ่ะ
ลองแบบ ลอ
kiss กัน
งดู
kiss กันอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเลยเหรอหรอ
ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่แต่ว่า
นานไหมนานไหม
มันก็มีจุดที่แบบ มันไม่เหมือนทอม
แล้วเคยคบผู้ชายไหม
ผู้ชายเคยคุยแล้ว ไม่รู้ว่าเราคุยกับผู้ชายไม่เป็นหรือเปล่าน่าจะเพราะว่าเราเจอในที่กลางคืนด้วยแหละเราทำงานดีเจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเราก็แบบดูแบบ
เราก็ไม่รู้ว่าการ ชอบกันการนัดเจอผู้ชายแล้วมันเป็นยังไงเพราะเราก็กลัวเรื่องเซ็กมากกับผู้ชาย
แล้วเคยมีอะไรกับผู้ชายปะ
เราห่วงตัว ไม่เคยค่ะ
ว้าว
แต่เปิดโอกาสนะเปิดโอกาสแต่ว่า
แต่ก็ยังไม่เจอคนที่ถูกใจอะไรใช่ป่ะให้คะแนนเรื่องบนเตียงของตัวเองเท่าไหร่เต็ม10
ใช่ เกิน10ให้เต็มที่กับเรื่องบนเตียง
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
อันนี้คือคำถามประจำรายการมันมี ranking อยู่ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยพี่ไม่เคยสัมภาษณ์ผู้หญิงเลยเสร็จมากสุดกี่ครั้งต่อวัน
ไม่เคยนะว่าแต่ได้เรื่อยๆนะเป็นคนที่แบบยอมอยากมีเซ็กกี่ครั้งอยากท่าไหนอยากแบบไหนรุนแรงอ่อนโยนได้หมด
รุนแรงอ่อนโยนได้หมด
ใช่จัดเต็มให้หมด
ทอยออร์แกนิกกุญแจมืออย่างนี้ได้ไหม
อะ ได้ก็มีบ้าง
ได้ ก็มีบ้างแล้วเสร็จบ้างที่สุดคิดว่าประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณ10ขึ้นประมาณนี้ ก็ไม่ถึงแบบขนาดนั้นแบบทั้งวัน
ที่ 9 ที่9ตอนนี้อยู่ที่9อันดับ9อันดับโหลอยู่ที่8ครั้งนั่นก็คือมิเกลนะคะ
แปดกูอยู่อย่างเงี้ย
เคยมีประสบการณ์เสียวนอกสถานที่ไหม
มี
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ในห้องน้ำ
ห้องน้ำที่ไหน
ห้องน้ำที่ไหนเดียว
ผับ ห้องน้ำที่ผับเหรอ
ที่ผับ
แล้วตอนที่เราออกมาแล้วต้องเดินออกมาพร้อมกับคนที่เรามีอะไรด้วยเราทำยังไง หรือว่าให้เขาออกไปก่อน
ก็ พาเขาไปล้างมือ พาเขาไปล้างมือพาเขาไปล้างมือ
ก็เดินจูงมืออ่ะเขา
จูงมือไปล้างมือ
อ๋อ แล้วก็แบบ
คือผู้สาห์ทำให้ไง
เซ็กแบบไหนเร้าใจที่สุด
ผูกมืออะไรอย่างเงี้ยมั้งแบบ
พันธนาการ
เคยป่ะ ม่านอ่ะมันจะมีที่คล้องม่านอ่ะ
เอาที่ของว่านมารัดเหรอ
ใช่ที่คล้องม่านมารัดแล้วก็คล้องไว้ที่ม่าน
อ้าวเนี่ยผู้งงน้องเขานะ
ดูแล take care
น้องก็เป็นคนพูดเรื่อยๆพูดเอื่อยๆพูดเบาๆแต่แต่ละคำตอบนี่แม่งสาแก่ใจมากนะชอบทำ
ใช่
one way หรือ two way มากกว่ากัน
จริงๆ two way ค่ะมันรู้สึก win-win อะ
ทุกวินวิน
รู้สึกแบบเหมือนไปด้วยกัน
มันไปด้วยกันโอเคแล้วเคยตดออกมาตอนมีเซ็กไหม
แรงมากถ้าถามแรง ไม่ตอบได้ไหมอะ
แต่ว่าเคยนะถ้าไม่ตอบอ่ะมันไม่เป็นเรื่องธรรมชาติ
แล้วมัน ใช่ ตรงนั้นมันเกรงไง
มันก็ต้องมีบ้าง
ครั้งแรกก็ไปศึกษาเฮ้ยมันผิดพลาดอะไรหรือเปล่ามันเกรง
ไม่ผิ ดเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นการที่มันอัดลมเข้าไประหว่างนู้นมันก็ต้องมีการออกมาบ้าง
ใช่ใช่ ก็ <laughs> ก็นิดนึงก็ขำนิดนึง
ขำได้อ่ะเอาไอ้เหี้ยกูตดแล้วก็ไปต่อ
<laughs> คือติ่มตดอะ
คิดว่าตรงไหนของตัวเองเซ็กซี่ที่สุด
น่าจะเป็นตรงปากเพราะส่วน
พี่ว่าตานะตา
ตาเหรอ แต่ส่วนมาก จะโดนจูบบ่อย <laughs> จูบบอก
เขาก็ไม่มีใครเลียลูกตาเราหรอกค่ะหนูลูกเลียจมูกก็ไม่มีค่ะ
หนูว่าไม่ค่อยสบตาใครไงแต่ไม่รู้แต่ช่วงหลังๆเราก็รู้สึกว่าเอ้ยสายตามันดึงดูดคนได้เราก็เลยอ่อยคนทุกคนด้วยสายตา
อ๋อ ด้วยสายตา ถ้าแฟนห้ามแต่งตัวโป๊จะทำยังไง
ห้ามไม่ได้เพราะด้วยสายงานของเรา
ไม่ได้เลย อ่า
เราเป็นนางแบบ เขาต้องเข้าใจอยู่แล้วว่าเราทำงานอะไรแล้วก็ดีเจเราก็เป็นดีเจสายเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
เราเป็นแบบนี้อยู่แล้วเขาก็ต้องรับได้ในตัวของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า หากย้อนเวลากลับไปได้อยากแก้ไขอะไรที่สุด
การให้ใจคนจนลืมนึกถึงความรู้สึกตัวเอง
สุดของตัวเองอ๋อ รักคนอื่นมากกว่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่
แล้วเราเป็นคนจริงจังกับความรักมากเลยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยหรอ
ทั้งกับเพื่อนแล้วก็กับแฟนเป็นคนที่ให้ใจ พูดทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเรา
อืม
แล้วการโดนหักหลังเป็นอะไรที่มันเจ็บ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เจ็บมากๆถึงเราจะผิดหรือไม่ผิดก็แล้วแต่มัน
เข้าใจ เออ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้หวังว่าทุกคนจะชอบคำตอบของน้องมาเฟียเพราะทางเบสนี้คือแบบว่าว้าวซ่า
รับรองว่าแซ่บ
แล้วพบกันใหม่ EP หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Betty's Story นะคะ